ท่านขาขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ภาคส่วนนะคะที่ได้ดูแลอำนวยความสะดวก และช่วยเหลือเกื้อกูลในเบื้อง
เองเป็นตัวแทนของ นครหลวงนะครับ ก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะ นำงบประมาณออกมา ช่วยชาวบ้านทั้ง สิบหก อำเภอ รวมทั้งนครหลวงและ
เราก็ดูว่าน้ำเริ่มมาก็จะจะท่วมไหมรุ้นจะมามากมาน้อยถามกันไปหมดทุกคนก็ตอบไปได้นะคะพายุลูก
อ่ะมามาแถวต่อ
ให้ท่านนายกอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับก็ถือว่าท่านก็ความห่วงใยพวกเราทุกคน
ค่ะ ถ่ายภาพนิดนึงนะคะ
นานเหมือนกันแต่พวกเรานานมากถูกไหมคะ ค่ะก็ความเดือดร้อนอบจหรือผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็ฝากความห่วงใยมาหาพวกเราทุกคน เป็นนายกอบจ นะคะและก็นายกเทศบาลนายกอบต.